การนวดผลักสิวศาสตร์แม่มด คือการผลักของเสียไขมันอุดตัน สารตกค้าง สิวเสี้ยน สิวอุดตัน หัวดำ หัวขาว ทุกอย่างออกได้หมด ไม่กด ไม่เจ็บ ไม่ทิ้งรอย ไม่มีสารเคมีนะคะ หลังการนวดจะมีการมาร์กเย็น Perfect เพื่อปิดรูขุมขน และทำให้หน้ากระชับขาวใสลดการอักเสบ เพราะฉะนั้นรับประกันว่าไม่มีโอกาสที่สิวจะเห่อหลังการนวดแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ สิวอุดตันและสิวเสี้ยนหลุดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หลุดออกมาเยอะมากๆเลยด้วย ไม่ทำให้รูขุมขนกว้าง ให้ผลดีกว่าการใช้แผ่นแปะสิวเสี้ยนอีกนะคะ
การรักษาสิวเนาะน้องเป็นสิวที่หน้าทั้งสองข้างที่แก้มทั้งสองข้างสิวอักเสบเราก็ได้มามาร์กมนตรา Perfect Mask แล้วก็ได้สเปรย์เพปไทด์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะตอนนี้สิวยุบเกลี่ยมาร์กจนทุกลักษณะของเนื้อมาร์กจะนิ่มเพราะว่าเป็นมาร์กที่เติมความชุ่มชื้นช่วยฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีมากภายใน สิบห้า นาทีเราจะเห็นความแตกต่างและความเปลี่ยนแปลงของผิว ส่วนบริเวณหน้าผากนะคะผิวจะดูนุ่มชุ่มชื้นมากเลย ไม่ติดขนคิ้วไม่ติดขนตา
หลังการนวดและมาร์คแล้วนะคะ จะมีการทาครีมบำรุง และครีมกันแดดที่ดีที่สุดให้ด้วย เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ว่าน่าจะขาวกระจ่างใส เนียนละเอียดขึ้น แล้วก็เรียบเนียนผิวจะแน่นกระชับขึ้นขึ้น